คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ภายใต้การกระทำของเขาที่แสนจะเข้าใจยาก เขาคิดอะไรอยู่เป็นยังไงบ้าง เขาอยากที่จะมาใกล้ชิดสัมผัสตัวคุณอีกครั้งค่ะ ใกล้กาย ใกล้ใจคุณอีกครั้งนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบไป หลงกับอะไรบางสิ่ง อาจจะไม่ใช่ตัวบุคคลก็ได้ เช่น เกมหรืองานที่เขาเสพติดและแอดดิกกับมัน นะคะ จนบางทีอาจจะหลงลืมในเรื่องของความสัมพันธ์ไปเนาะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะแบบ อยากมาใกล้คุณ อยากมาเบียดคุณ อยากมา skinship คุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันมีอารมณ์ที่แบบหวงแหนด้วยนะ ไม่รู้ว่าหาช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์ดึงดูดเย้ายวนหรือเปล่าจนเขาแบบว่าเกรงว่าจะมีใครอะค่ะ จะถูกคุณดึงดูดเหมือนที่เขาเป็น ภายใต้การกระทำของเขาที่แสนจะเข้าใจยาก เขาคิดอะไรอยู่ เขาอยู่บนเส้นทางท่ามกลางทางที่ต้องเลือกค่ะ กำลังคิดตัดสินใจว่าควรจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ดีเหมือนกันนะคะ บางทีคิด มากกว่าพูดแล้วก็ไม่แสดงออกนะคะ เพราะแบบการตัดสินใจอะไรสักอย่างสำหรับเขาเนี่ยมันไม่ง่ายนะคะ ไม่รู้เรื่องอะไร เช่นความสัมพันธ์กับคุณหรือต้องเลือกอะไรบางอย่าง ระหว่างคุณกับ อาจจะเป็นสิ่งอื่นก็ได้ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งกำลังค่อนข้างใช้ความคิดนะคะ ในการตัดสินใจมากๆเลย แล้วก็อีกในหนึ่ง บางคนนะรู้สึกว่า ถ้าเขาตัดสินใจช้าไป นะ คุณอาจจะไม่เลือกเขาแล้วก็ได้ค่ะ คุณอาจจะเลือก ชีวิตของคุณที่ไม่จำเป็นต้องมีเขาแล้วก็ได้ ภายใต้การกระทำที่แสนจะเข้าใจยากของเขา เขาคิดอะไรอยู่ คือบางคนตอนนี้อาจจะ ขอคำปรึกษาจากคนรอบข้าง จากเพื่อน จากผู้ใหญ่ที่เขานับถือ นะคะ หรือไม่งั้นอีกในหนึ่งคืออาจถ้าแบบเป็นเคสที่ ห่างๆกันเนี่ยนะ แล้วหาแบบอยากจะหา ทางเข้ามาคุยกับคุณอาจจะแบบ หา topic ในการที่มาขอความช่วยเหลือคุณหรือขอคำปรึกษากับคุณก็เป็นได้นะคะ ที่แบบว่า เข้ามายังไงไม่เสียฟอร์มเนี่ย ภายใต้การกระทำที่แสนจะเข้าใจยากของเขาเขาคิดอะไรอยู่ เอาจริงๆเรื่องของคุณยังติดอยู่ในหัวเขานะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้หรอกค่ะ บางคนเนี่ยนะคะเขาอาจจะแบบติดกับการที่ต้องส่องคุณผ่านโซเชียลมีเดียด้วยก็เป็นได้ ใดๆก็แล้วแต่บางทีอ่ะไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เขาอาจจะติดกับภาระหน้าที่อะไรบางอย่างที่มันแบบเกาะเขาแน่นจนเขาแบบยังดิ้นไม่หลุดอะค่ะแต่ความรู้สึกก็ยังคงติดอยู่ที่คุณไหมก็มองว่าใช่ บางคน ถ้าเป็นคนที่อาจจะห่างเหินกันไปแล้วค่ะ เขาคิดในเรื่องของโอกาสที่สองกับคุณ นะคะ หรือ จะได้ โอกาสอีกครั้งไหมอะในการที่จะเข้ามาหาคุณหรือ คุณจะให้เขาพิสูจน์ตัวอีกครั้งได้ไหมนะคะแต่ขอคำปรึกษาเยอะมากเลยค่ะแบบ ประมวลผลนะว่า จะเข้ามายังไงดีเอ้ยความคิดเห็นนี้ มันโอเคแล้วหรอไหนลองดู option เสริมซิไหนลองดูซิแบบแล้วค่อยๆเอามาประยุกต์ปรับใช้ในการที่จะเข้ามาหาคุณทำไมอ่ะคุณดูน่ากลัวหรอก็ ทำไมต้องคิดเยอะขนาดนั้น บางเคสนะที่จำเป็นต้องคิดเยอะ บางทีเขาอาจจะเคยทำอะไรไว้ ไม่น่ารักมากๆเนาะเข้ามาง่ายๆก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะ บางคนก่อนหน้านี้ไม่ get นะคะ ไม่เห็นความสำคัญของคุณหรอก แบบ ไม่จำเป็นต้องมีคุณก็ได้อะไรเงี้ยหรือ เหมือนแบบทิ้งทิ้งขว้างขวางคุณนะคะคุณเองก็รู้สึกว่า มีก็เหมือนไม่มีอ่ะฉันอยู่คนเดียวก็ได้นะอะไรเงี้ยนะคะแต่ตอนเนี้ยเขารู้แล้วอาจจะมีความว่าเก็ตแล้วฉลาดแล้วตื่นรู้แล้วค่ะว่า จริงๆอ่ะมันจำเป็นต้องมีคุณ นะคะที่จะมา complete นะคะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมันสมบูรณ์ขึ้นนะคะบางคนก็อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งบางคนก็อาจจะ จริงๆคุณก็ยังเป็นคนที่เขาอะค่ะอยากจะตื่นตอนเช้ามาเจอหน้าด้วย ตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาเคยขี้เกียจนะคะในความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะมามัวนอนแอ้งแม้งรีแลกซ์แบบนี้ไม่ได้แล้วนะจะขี้เกียจต่อไปไม่ได้แล้วต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างแล้วไม่งั้นคนที่จะลุกเดินหนีจากเขาไปอ่ะคือคุณนะคะเนี่ยบางคนก็ขี้เกียจมานานรอไม่รู้รออะไรรอฟ้ารอฝนรอมอยู่นั่นแหละ แต่อะไรรู้ไหมเหมือนจะมีสัญญาณอันตรายอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าคุณน่ะจะไม่รอเขาแล้วด้วยค่ะ นะคะ เพราะตอนนี้คุณน่ะดูแบบ มีความสุขได้ด้วยตัวเองอ่ะคุณ fulfill ตัวเองคุณเติมเต็มตัวเองนู่นนี่นั่นนั่น จนบางทีน่ะแบบ ดูสุขเกินไปหรือเปล่า ยังมีฉันอยู่ ยังมีฉันในนั้นอยู่หรือเปล่าค่ะ เขาอะอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะกับคุณน่ะกลับมามีความสุขกลับมาเติมเต็มกันและกันอีกครั้งนะคะและอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยกลับมาเป็นจริงขึ้นมาได้อีกครั้งด้วยถ้าเกิดเคสที่มาสะดุดหรือไม่เนี่ยอีกในหนึ่งก็คือเขาอะค่ะ คาดหวังว่าจะมีคุณในอนาคตและอยากจะให้ฝันเนี้ยเป็นจริงขึ้นมา มันมีความห่วงหาคุณนะความรักความคิดถึงในนี้ที่เขายังคง มีให้กับคุณอยู่นะคะแต่บางคนก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยได้แสดงออกอะไรมากอะค่ะ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ใจเนี่ยรู้สึกมากๆก็มี นะคะ เขายังอยากเป็นคนที่สำคัญของคุณนะคะแล้วเขาก็มองว่าคุณก็เป็นคนที่สำคัญของเขาก่อนหน้านี้คุณอาจจะให้ความสำคัญกับเขามากๆแต่ตอนนี้คุณให้ความสำคัญกับตัวเองแบบมากๆมากๆเลยนะคะบางคนที่ โอเค บางคนเนี่ยเขายังอยากจะเดินทางไปในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แบบไปด้วยกันแบบยาวนานตลอด อะไรเงี้ย ตลอดชีวิตหรืออีกในหนึ่งก็คือเคสบางเคสบางกรณีนะที่ดูเหมือนแบบจะไกลกันนะคะเขาแอบกลัวๆเหมือนกันว่าคุณอาจจะเดินห่างออกไปจากเขาทุกทีทุกทีทุกทีนะคะเช่นกันเนาะบางคนก็อาจจะคิดว่า มันจะช้าไปไหมถ้าเขาจะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งอะค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะI love you ฉันรักเธอ จ้ะก็มาบอก I so much wanna be with you อยากจะอยู่กับคุณมากๆเลยค่ะนะคะI love to feel your heartbeat อยากจะสัมผัสความอบอุ่นจากอ้อมกอดของคุณเนาะ Do you still remember my voice ยังจำเสียงฉันได้อยู่ปะ บางคนไม่ได้คุยกันผ่านเสียงนานแล้วปะ Wanna so much อยากเจอหน้า บางคนไม่เจอหน้ากันนานแต่บางคนก็อาจจะเพิ่งเจอได้เนาะอุ๊ย <coughs> ขอโทษค่ะเสียงหายใช้เสียงเยอะนะคะ อยากมากๆเลยขออีกใบค่ะจะไปกินน้ำแล้ว Is it too late to ask you for forgiveness จะสายเกินไปไหมอะ ที่จะขอให้เธออภัยให้ฉัน มีเคสทั้งน่ารักและไม่น่ารักปะปนกันไปนะคะพลังงานรวมอาจจะ resonate หรือไม่ resonate ก็ได้นะคะ